ข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ แปด มิถุนายน โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเที่ยงนี้ขอเสนอ สื่อดังเผยเป้าหมายของแมนยูเบอร์หนึ่งไม่ใช่ซานโชซะแล้ว โดยเดอะมิเรอร์นะผมสื่อดังจากประเทศอังกฤษเผยมาว่าแจ็คกิริชคือเป้าหมายแรกของทางแมนยูนะฮะในช่วงซัมเมอร์นี้เหนือกว่าเจดอนซานโชที่ตกเป็นข่าวมาตลอดเลยทีเดียว โดยทางแจ็คกิริชกัปตันทีมแอสตันวิลล่าและก็เจดอนซานโชปีกความเร็วสูงของทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะฮะตกเป็นข่าวกับทางแมนยูอย่างหนักแต่ล่าสุดเดอะมิเรอร์นั้นรายงานมาว่ากริชคนนี้เป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่งของปีศาจแดงหลังจากที่รายหลังนี้ถูกตั้งค่าหัวไว้สูงถึงหนึ่งร้อยล้านปอนด์หรือประมาณ สี่พัน ล้านบาทกันเลยทีเดียว โดยยูไนเต็ดเชื่อมาว่าด้วยการที่กิริสคนนี้สามารถเล่นได้หลายบทบาทจะทำให้เป็นประโยชน์ต่อทีมของนารุอมโอเล่กันโซชานะฮะที่จะก้าวขึ้นไปลุ้นแชมป์หลังเจ้าตัวทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจในถิ่นวินราพาร์คในซีซั่นนี้ โดยสื่อดังกล่าวระบุว่าผู้ใหญ่ระดับสูงของทางปีศาจแดงเชื่อมาว่าเงิน แปดสิบ ล้านปอนด์หรือประมาณ สามพันสองร้อย ล้านบาทก็จะเพียงพอให้มินรานั้นยอมปล่อยตัวกิริชออกมา ทั้งนี้เดอะมิเรอร์ได้เผยอีกว่าสาเหตุที่แมนยูนั้นยอมถอยในดีลของซานโชก็เป็นเพราะว่าทางดอร์ทมุนด์นั้นจะไม่ยอมปล่อยตัวออกไปนะฮะหากได้ค่าตัวต่ำกว่า หนึ่งร้อย ล้านปอนด์นั่นเอง ไปในว่างานนี้นะผมเดอะมิเรอร์นะฮะก็ได้แชร์เลยนะฮะว่าทางเป้าหมายเบอร์หนึ่งของแมนยูนั้นสรุปไม่ใช่จาดอนซานโชซะแล้วนะฮะก็กลายเป็นแจ็คกิริชคนนั้นนั่นเองต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะผมว่าจะได้ใครกันมาแน่นอนในงานนี้ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ อาศัยช่วงชุลมุนซะแล้วแมนยูเตรียมปาดหน้ามาดริดคว้าแข้ง สี่สิบเก้า ล้านปอนด์เข้ามาร่วมทัพ โดยทางแมนยูนะผมสโมสรยักษ์ปรับแห่งเวทีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเตรียมปาดหน้าเรอัลมาดริดยอดทีมแห่งลาลิก้าสเปนคว้าดาวเตะมูลค่า สี่สิบเก้า ล้านปอนด์มาร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมปาดหน้าเรอัลมาดริดในการคว้าตัวกองกลางค่าตัว สี่สิบเก้า ล้านปอนด์นะฮะของทางอาแจ็กซ์อย่างที่ดอนนี่ฟันเดอร์บิกมาร่วมทีมทั้งนี้ปีศาจแดงกลับมาให้ความสนใจแข้งวัย สาม ปีคนนี้อีกครั้งหลังเกิดวิกฤตการณ์โควิด สิบเก้า ที่ทำให้ยอดทีมแห่งลาลิก้าสเปนไม่แน่ใจว่าพวกเขาจะสามารถจ่ายเงินค่าตัว นักเตะดัชแมนรายนี้ได้ไหมในช่วงซัมเมอร์นี้ อย่างไรก็ตามเอช วูดเวิร์ดนะผมรองประธานบริหารของแมนยูมุ่งมั่นที่จะคว้าแข้งเป้าหมายของพวกเขาในราคาที่ต่ำกว่าที่มาดริดนั้นเคยยื่นข้อเสนอไปหลังจากที่เตือนผู้ถือหุ้นมาว่าพวกเขากำลังเข้าสู่หนึ่งในช่วงเวลาที่พิเศษและมีการทดสอบมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของพวกเขากันเลยทีเดียว โดยแมนยูนั้นมีแนวโน้มที่จะทุ่มเงินซื้อนักเตะในช่วงตลาดซื้อขายครั้งต่อไปนะฮะเพื่อเสริมแกร่งทีมแม้ว่าจะมีความไม่แน่นอนทางการเงินที่เกิดขึ้นจากการระบาดของโควิด สิบเก้า ก็ตามโดยปีศาจแดงเคยให้ความสนใจฟันเดอร์บิกคนนี้มาแล้วเมื่อช่วงเดือนสิงหาคมปีที่แล้วนะฮะอย่างไรก็ตามนะผมดีลดังกล่าวก็ไม่เกิดขึ้น เพราะเจ้าตัวนั้นยังค้าแข้งอยู่ในเอเดวิชีต่อไปในฤดูกาลต่อมานั่นเอง เดิมทีฟันเดอร์บีคนนี้เตะตาแมวมองของปีศาจแดงมากระหว่างเกมแชมเปี้ยนลีก สองพันสิบแปดถึงสองพันสิบเก้า ที่โอลด์แทรฟฟอร์ด ที่เขาสามารถพาทีมฮอลแลนด์นะฮะเข้าถึงรอบรองชนะเลิศก่อนที่จะพ่ายแพ้ให้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์อย่างไรก็ตามทั้งฟันเดอร์บีก แฟรงกี้เดยอง และมัตชัยเดริกได้รับการจับตามองไปทั่วโลกณขณะนี้ โดยฟันเดอร์บีคนนี้ซัดไปทั้งหมด สี่สิบ ประตูให้กับสโมสร และถือเป็นกองกลางในอุดมคติของนักอมโอเล่กันโซชาเลยนะฮะ ส่วนซีดินซีดานกุนซือของเรอัลมาดริดนั้น ก็กำลังมองหาแข้งดาวรุ่งมาสู่ทีม และกำลังหาบทสรุปเกี่ยวกับข้อตกลงในตัวของฟันเดอร์บีคนนี้ หลังจากที่ตัวเลือกในปัจจุบันของทีมอย่างลูก้าโมดริช และก็โทนี่โครสมีอายุเพิ่มขึ้น นอกจากนี้พวกเขายังเล็งไปที่วันเดอร์คิสของแรนอย่างเอดูอาโดกามาเวนกาที่มีปารีสแซงต์แชร์กแมงและก็จูเวนตุสเล็งอยู่เช่นกันแต่ในขณะเดียวกันราชันชุดขาวก็มีปัญหาเช่นเดียวกับทีมอื่นๆนะฮะ คือเจอผลกระทบทางด้านการเงิน อันเนื่องมาจากโควิด สิบเก้า นั่นเอง อนาคตของป๊อกบ้าคนนี้กับแมนยูนะฮะยังคงจะไม่แน่นอน แต่การเจรจาย้ายไปยังเรอัลมาดริดนั้นก็ยังไม่คืบหน้า เพราะเหตุผลข้างต้น อย่างไรก็ตามการตัดสินใจครั้งต่อไปของดาวเตะเลือดน้ำหอม อาจจะเป็นปัจจัยสำคัญสำหรับโอกาสของแมนยูในการเซ็นสัญญาฟันเดอร์บิกคนนี้ หลังจากที่เอเดวิชีถูกตัดจบ และไม่มีทีท่าว่าจะกลับมาแข่งกันอีกครั้ง จนกว่าจะถึงช่วงกลางเดือนกันยายน และฟันเดอร์บิกคนนี้ก็ต้องย้ายทีมนะฮะ ซึ่งว่ากันว่าเจ้าตัวอาจอยากจะเล่นพรีเมียร์ลีกนั่นเอง โดยเพื่อนร่วมทีมอาแจ็คอย่างฮาคิมซีเยสตัดสินใจย้ายมาเชลซีแล้วตั้งแต่เมื่อเดือนมกราคมในราคา สามสิบหก ล้านปอนด์นะฮะ โดยที่ทางมาเซล บัลส์หัวหน้าแมวมองของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็รู้จักฟันเดอร์บิกเป็นอย่างดี นอกจากนี้เขายังได้รับการยกย่องจากเอ็ดวินฟันเดอร์ซาร์ตำแหน่งผู้รักษาประตูทีมชาติฮอลแลนด์ที่ปัจจุบันนั้นดำรงตำแหน่งประธานเจ้าที่บริหาร ซี อี โอ นะฮะของสโมสรอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมนั่นเองโดยที่ฟานเดอร์ซาร์คนนี้มีความสัมพันธ์อันดีกับวูดเฟิร์ดนะครับซึ่งนั่นก็น่าจะเป็นประโยชน์กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่มากก็น้อยนะครับอ่าแล้วผมเป็นว่างานนี้นะฮะก็ทางแมนยูนะผมอาศัยช่วงชุลมุนแบบนี้ปาดหน้ากันซึ่งหน้าเลยนะฮะเสียบเข้าลงรถเต็มที่เลยนะครับต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าแมนยูของเรานั้น สี่สิบเก้า ล้านปอนด์นี้จะสามารถชิงตัวฟานเดอร์บิกคนนี้มาได้ไหม เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ พ่อเผยเบลลิงแฮมอยากให้ลูกย้ายซบทีมนี้แม้แมนยูจะรุกค่อนข้างจะหนัก โดยทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ปรับแห่งเวทีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะฮะอาจต้องเจอกับข่าวร้ายเมื่อคุณพ่อของจูดเบลลิงแฮมวันที่คิดที่พวกเขาเล็งเอาไว้ต้องการให้ลูกชายของตนนั้นไปร่วมทีมทีมหนึ่งมากกว่าลงเอยในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด โดยทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซอแวลอกหักกันอีกครั้งหลังมีรายงานมาว่าคุณพ่อของจูดเบลลิงแฮมนะฮะอยากให้ลูกชายของเขาเดินตามรอยจาดอนซันโชในการย้ายไปค้าแข้งยังต่างแดน โดยแข้งวัยทีนของเบอร์มิงแฮมซิตี้คนนี้จะกลายเป็นนักเตะเนื้อหอม มาในฤดูกาลนี้เลยนะฮะและปีศาจแดงก็คือหนึ่งในหลายสโมสรที่ให้ความสนใจจะเซ็นสัญญามาร่วมทีมโดยเบลลิงแฮมคนนี้ลงสนามให้กับทีมจากเดอะแชมเปี้ยนชิพไปแล้วทั้งหมด ยี่สิบสอง นัดและถูกมองว่าจะกลายเป็นหนึ่งในแข้งดาวรุ่งอนาคตไกลของยุโรปนะฮะจะมีแมวมองของจากทีมต่างๆเดินทางมาส่องฟอร์มของเขาที่เซนต์แอนดรูอย่างสม่ำเสมอ โดยดาวเตะวัย สิบหก ปีคนนี้ที่ยังเป็นที่ต้องการของทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะฮะ ปัจจุบันมีรายได้จากทุนการศึกษาสัปดาห์ละ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์นะฮะ แม้ว่าเขาสามารถเซ็นสัญญาอาชีพได้ในวันเกิดครบอายุ สิบเจ็ด ปี ในวันที่ สิบเก้า มิถุนายนนี้ เบลลิงแฮมมี สอง ทางเลือกเมื่อเขาอายุครบ สิบเจ็ด ปี นั่นก็คือเซ็นสัญญาอาชีพ ซึ่งนั่นจะทำให้เขามีค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมหาศาล หรือไม่ก็ปล่อยให้สัญญาทุนการศึกษาของเขาทำงานไปโดยอัตโนมัติเป็นปีที่สองนั่นเอง และตอนนี้ก็กลายเป็นนักเตะที่เป็นที่ต้องการตัวมากที่สุดคนหนึ่งในยุโรปนะฮะ มีเรทค่าตัวประมาณ หนึ่งร้อย ล้านปอนด์กันเลยทีเดียว และถึงแม้ว่าเจ้าตัวจะไม่เป็นที่สงสัยในเรื่องของความสามารถนะฮะ แต่ก็ยังเป็นเรื่องเครื่องหมายคำถามตัวโตในการเป็นทีมชุดแรกของทางแมนยูในวัยที่ยังน้อยขนาดนี้ อย่างไรก็ตาม ดอร์ทมุนด์ยักษ์ใหญ่แห่งเวทีบุนเดสลีกาเยอรมัน ขึ้นชื่อในเรื่องของการปั้นนักเตะดาวรุ่งเพื่อเปลี่ยนให้เป็นซูเปอร์สตาร์ก่อนจะขายออกไปด้วยเงินก้อนโต และถ้าเบลลิงแฮมคนนี้ยังอยู่กับทีมด้วยสัญญาทุนการศึกษา และจากนั้นก็ย้ายออกมาในช่วงจะจบฤดูกาล เบอร์มิงแฮมจะมีสิทธิ์นะฮะได้เงินก้อนจากค่าตอบแทนในการซ้อมจากการที่ได้ฟูมฟักเจ้าตัวมาตั้งแต่อายุ แปด ขวบ และถ้าเขาเซ็นสัญญาอาชีพพวกเขาก็จะได้เงินค่าตัวมหาศาลกันเลยทีเดียว โดยทางเดอะบรูนะผมมีความสัมพันธ์ที่แนบแน่นกับครอบครัวของเบลลิงแฮมคนนี้ และทั้งสองฝ่ายก็มั่นใจในการหาทางออกที่ดี ที่ทำให้เบลลิงแฮมจบฤดูกาลนี้ไปได้ และสโมสรก็ได้ค่าตัวที่เป็นที่ยอมรับได้นะฮะ หากเขาต้องการย้ายจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ ซึ่งสโมสรเดอะแชมเปี้ยนชิพทีมนี้ประสบปัญหาทางการเงินในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา หลังศาลไม่รับคำฟ้องของทีมเมื่อเดือนธันวาคมนะฮะ ตลอดจนโดนตัดแต้มเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ท่ามกลางหนี้สินที่คาดว่าจะสูงถึงประมาณ เก้าสิบ ล้านปอนด์กันเลยทีเดียว ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับกองกลางรายนี้ แต่เมื่อถึงจุดนี้นะผมก็ดูเหมือนว่าสโมสรจะได้รางวัลเป็นเงินก้อนโตเมื่อแข้งรายนี้ย้ายทีมนั่นเองครับ แต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะผมอนาคตของจูดคนนี้นะฮะว่าจะตามใจป๋าหรือตามใจตนเองนะผมต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นเช่นไรในอาชีพการค้าแข้งของเขา เราดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ แมนยูไนเต็ดมีลุ้นเรดแนปชี้ดิวเคนย้ายซบปีศาจแดงมีความเป็นไปได้อยู่นะ โดยทางอดีตกุนซือท็อตแนมฮอตสเปอร์แสดงความคิดเห็นมาว่ามีความเป็นไปได้ที่แฮร์รี่เคนนั้นจะย้ายออกจากทัพไก่เดือทองเพื่อแสวงหาความสำเร็จในเส้นทางอาชีพของเขาอย่างสโมสรฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคู่แข่งร่วมศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกหรือเรอัลมาดริดแห่งศึกลาลิกาสเปนในตลาดซื้อขายช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้โดยก่อนหน้านี้กองหน้ากัปตันทีมชาติอังกฤษคนนี้เคยเปิดอกต่อสาธารณชนแล้วว่าเขามีความทะเยอทะยานที่จะคว้าแชมป์ฟุตบอลระดับเมเจอร์เข้ามาครองให้จงได้ ซึ่งหากสเปอร์ไม่สามารถตอบสนองความต้องการดังกล่าวของเจ้าตัวได้ เขาก็พร้อมจะมองหาทางเลือกอื่นแน่นอน โดยเรดแนปเชื่อมาว่าการบอกลาของเคนกับสเปอร์นั้นอาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคต ดังนั้นคนที่เคยมีตัวอย่างในกรณีของไคล์ วอลเกอร์นะฮะ และก็คริสเตียน อีริกเซนเกิดขึ้นกับพวกเขามาแล้วเมื่อครั้งอดีตนั่นเอง โดยเขาได้บอกว่าผมเชื่อนะว่ามันเป็นไปได้เสมอ แน่นอนว่าผมอยากที่จะให้เขาอยู่กับทีมต่อไปแต่พวกเขาจำเป็นที่ต้องคว้าแชมป์ให้ได้สักหนึ่งรายการสเปอร์นั้นรั้งถ้วยแชมป์มาเป็นเวลานานแล้วและความเป็นไปได้มากที่สุดในเวลานี้ก็เพียงฟุตบอลถ้วยเท่านั้นผมมองไม่เห็นโอกาสที่ทีมจะก้าวขึ้นไปท้าชิงในพรีเมียร์ลีกเลยพวกเขาไม่ดีเหมือนกับเมื่อ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาอย่างแน่นอนโดยก่อนหน้านั้นผมเคยคิดว่าทีมชุดก่อนนั้นมีศักยภาพมากพอนะ ที่จะคว้าแชมป์ลีกสูงสุดมาครองเมื่อยังมีนักเตะอย่างไคลวอลเกอร์แดนนี่โรสและก็คริสเตียนอิริเซนแต่ตอนนี้ทีมห่างไกลจากมาตรฐานดังกล่าวมามากพอสมควรนะฮะซึ่งกับลิเวอร์พูลและก็แมนซิตี้เลยทีเดียว โดยผมมั่นใจว่าเคนรักสโมสรแห่งนี้นะเขาเติบโตมาจากทีมชุดเยาวชนมันเป็นทีมของเขาแต่เจ้าตัวก็เป็นคนที่มีความทะเยอทะยานค่อนข้างจะสูงและผมคิดว่าหากสเปอร์ไม่สามารถคว้าแชมป์ได้ภายในปีนี้เขาก็พร้อมจะเดินหน้าไปกับสโมสรอื่นทุกทีมบนโลกต้องการตัวเขาทั้งนั้นเขาเป็นนักเตะระดับท็อปและยังเป็นบุคคลที่น่าชื่นชมอีกด้วยอ่าแล้วผมเป็นว่างานนี้เจมี่เรดแนปได้บอกเลยว่าโอกาสที่แฮร์รี่เคนคนนี้จะย้ายซบแมนยูนั้นก็ยังมีอยู่นะต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะคำว่ามีอยู่เนี่ยจะมีตอนไหน แล้วราคาเนี่ยจะสองร้อยล้านปอนด์ตลอดไปไหมก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันนะครับว่าอนาคตของแฮร์รี่เคนคนนี้จะไปยังไงนะฮะต้องรอลุ้นกันและนี่ก็เป็นสรุปข่าวรวมสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเที่ยงนะฮะขอบคุณทุกคนนะครับติดตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณมากๆเลยครับ